ผมชื่อเล่นชื่อโฟกนะครับ ผมมาจากบริษัทนวคุณซิสเต็มเป็น manager ของบริษัทนะครับ แล้วก็เป็นฝ่ายขายด้วยนะครับ บริษัทนี้ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องงานระบบ พวกกล้องวงจรปิด งานเสียงตามสาย งาน Access Control งานการขโมย หลักๆของเราเนี่ยเราก็ได้ใช้พวกกล้องวงจรปิดเป็นหลักอย่างที่ 1 อย่างที่2เนี่ยก็ใช้พวก Surge Protection ไว้เข้าตามงานราชการนะครับที่มีมาตรฐานชัดเจนนะครับ แล้วก็พวกระบบ LED จอ LED ก็ได้ใช้เสียงตามสายเราก็ได้ใช้ของสปอนอยู่ ก็ด้วยเรื่องของการ support ในเรื่องของ TOR ผมว่า Ablelink ก็ทำได้ดีมาก ๆ เลยนะครับ ก็ให้ข้อมูลครบถ้วน แล้วก็มีเรื่องของให้คำแนะนำในเรื่องของเทคนิคในการทำงานของสินค้าแต่ละอย่างก็ทำได้ดี ดูแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมากนะครับ ก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับให้ TOR มายังไง สเปคมายังไง สินค้าก็ได้เป็นอย่างนั้น ก็ผ่านมาตรฐาน แล้วเรื่องของการรับประกันนี่ก็ถือทำว่าได้ดีมากนะครับ ก็มีสินค้า spare มีสินค้าทดแทน ครบถ้วนทุกอย่าง เรื่องนี้ผมว่ามันก็คล้ายๆทุกบริษัทนะครับ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้ ผมก็รู้สึกพอใจแล้วครับ ก็ไม่ได้ติดอะไร บริการหลังการขายใช่ไหมครับ ก็มีการติดตาม ในเรื่องของสินค้าว่าสินค้านี้ทำงานได้ดีไหมคอยแนะนำตลอดนะครับ ผมว่าก็โอเค ว่าเราไม่เข้าใจเรื่องไหนทาง Ablelink ก็ยินดีมา training แล้วก็ให้คำแนะนำตลอด มีฝ่าย service มี support เนี่ยบอกเลยได้เลยว่าก็ถือว่าเป็นบริษัทต้นๆของประเทศไทย ก็ต้องบอกว่าเราก็ค่อนข้างพอใจในความจริงถ้าเกิด5ดาวเนี่ยเราก็ให้ถึง4ดาวครึ่งอะไรเงี้ยนะครับอาจจะมีผิดพลาดบ้างเล็กน้อย แต่ถามว่าบอกต่อให้กับคนอื่นใช้เนี่ยซึ่งเราบอกอยู่แล้ว เพราะว่าทุกวันนี้นึกอยากจะขาย solution ตัวไหน เราแค่เปิดหนังสือ Ablelink เราก็เจอครบ solution แล้วครับ